สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับ ผม Red Moon และหนังที่ผมจะนำมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Eden Lake หาดนรก สาปสวรรค์ หนังเรื่องนี้ออกฉายในปี สองพันแปด เมื่อคู่รักออกไปเที่ยวที่ทะเลสาบเพื่อพักผ่อนในวันหยุด ท่ามกลางความเงียบสงบ พวกเขากลับถูกก่อกวนจากเด็กกลุ่มหนึ่ง จนเหตุการณ์เริ่มโหดขึ้น จากแค่เข้ามาแกล้งก็กลับกลายหมายจะเอาชีวิต หนังได้เปิดมาที่เจนนี่ เธอเป็นครูสอนเด็กอนุบาลที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง และเย็นวันนี้สตีฟแฟนหนุ่มของเธอได้ขับรถมารับ ซึ่งทั้งสองก็กำลังจะออกเดินทางไปพักผ่อนในวันหยุดที่เมืองร้างในป่า ซึ่งตอนนี้ที่นั่นได้กลายเป็นทะเลสาบไปแล้ว ระหว่างทางเจนนี่ก็ได้แซวสตีฟว่าคนอื่นเขาพาแฟนไปเที่ยวต่างประเทศ แต่แฟนของเธอกลับจะพาไปที่เมืองร้าง สตีฟก็บอกว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่เราจะได้ไปที่นั่น เพราะอีกไม่กี่เดือนข้างหน้ามันจะกลายเป็นหมู่บ้านไปแล้ว แต่เจนนี่เธอก็ไม่ได้ว่าอะไรก่อนจะเข้าไปหยอกล้อแฟนของเธอ หลังจากเดินทางมาหลายชั่วโมงจนค่ำทั้งสองก็ได้หาที่พักจนเจอเข้ากับโรงแรมแห่งหนึ่ง ในขณะที่เขากำลังจอดรอรถที่กำลังจะขับออกไป จู่ๆก็มีรถอีกคันขับไปจอดตัดหน้าทำให้สตีฟถึงกับอารมณ์เสีย พอเช็คอินเสร็จทั้งคู่ก็ออกมานั่งดื่มเบียร์ขณะนั้นก็ได้มีเด็กวิ่งเล่น ซึ่งเจนนี่ที่เป็นครูก็ได้คุยกับสตีฟว่าตอนนี้มันดึกมากพ่อแม่ควรให้เด็กเข้านอนได้แล้ว แต่แล้วในขณะที่คุยกัน เด็กที่กำลังวิ่งเล่นกลับโดนแม่ของเขาตบอย่างแรง เจนนี่จึงมองดูแต่ผู้หญิงคนนั้นก็มองมาด้วยสายตาที่ไม่ค่อยเป็นมิตร ทั้งคู่เลยกลับไปที่ห้องเพื่อพักผ่อน เช้าต่อมาทั้งสองก็เดินทางต่อจนมาถึงทางเข้าที่ไปยังทะเลสาบ ซึ่งมันก็กลายเป็นเขตก่อสร้างไปแล้ว สตีฟจึงขับรถเข้าไปในป่าเพื่ออ้อมไปอีกฝั่ง พอไปถึงทั้งคู่ก็จอดรถไว้ด้านบน ก่อนจะเก็บของแล้วเดินไปที่ทะเลสาบ ระหว่างทางพวกเขาก็เจอเข้ากับเด็กคนหนึ่งที่กำลังจับผีเสื้อ เจนนี่จึงเข้าไปทัก แต่เด็กคนนั้นก็ได้บอกเธอว่าแม่ไม่ให้คุยกับคนแปลกหน้า แถมเขายังดูไม่สนใจเธออีกด้วย และทั้งสองก็เดินไปต่อจนถึงทะเลสาบ ด้วยความสวยและบรรยากาศที่เงียบสงบทำให้เจนนี่รู้สึกชอบ ขณะที่กำลังนอนพัก สตีฟก็เห็นเด็กที่พวกเขาเพิ่งเจอกำลังถูกแกล้ง เจนนี่ก็รู้สึกเป็นห่วง แต่สตีฟก็บอกว่ามันคงไม่มีอะไร พวกเขาแค่หยอกล้อกัน ต่อมาทั้งสองที่เผลอหลับก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้น เพราะมีหมาตัวหนึ่งเข้ามาเห่าพวกเขา ก่อนที่เบรดเด็กหนุ่มเจ้าของหมาจะเรียกมันกลับไป สตีฟจึงชวนเจนนี่ลงเล่นน้ำ แต่เธอก็ปฏิเสธเพราะมีกลุ่มเด็กอยู่ข้างๆ จึงขออยู่เฝ้าของ สักพักหมาตัวนั้นก็วิ่งมาเห่าเจนนี่อีกครั้ง แถมพวกเด็กยังเปิดเพลงเสียงดังทำให้สตีฟต้องเดินเข้าไปบอกว่าช่วยดูแลหมาด้วย พร้อมกับขอให้พวกเขาเบาเสียงเพลง แต่กลุ่มเด็กก็ไม่สนใจที่เขาบอก แถมเพจกับเบรดยังด่าเขาว่าปัญญาอ่อน ก่อนจะพูดจาปั่นประสาท สตีฟก็ทำได้แค่อดทน เมื่อเดินกลับไป เจนนี่ก็ชวนเขาย้ายไปที่อื่น แต่สตีฟก็บอกว่าพวกเรามาถึงก่อน และเขาจะไม่ยอมไปที่อื่น เพียงเพราะเด็กพวกนี้ เมื่อทั้งสองยังอยู่ที่เดิม กลุ่มเด็กจึงเอากล้องมาส่องดูหน้าอกของเจนนี่ แถมตอนกลับเบสยังโชว์ของลับให้เธอดูอีกด้วย พอเธอมองหน้าเพจที่กำลังเดินมา เธอกลับโดนเด็กคนนี้ด่าว่ามองหน้าจะขอลายเซ็นเหรอ หลังจากที่กลุ่มเด็กกลับไป ทั้งสองก็เริ่มตั้งแคมป์ ขณะที่เจนนี่กำลังเดินเก็บฟืน เธอได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากพุ่มไม้ แต่พอมองดูเธอก็ไม่เจออะไร เมื่อถึงตอนดึกก็มีเสียงแปลกๆดังออกมาจากป่า สตีฟที่เห็นว่าแฟนของเขารู้สึกไม่สบายใจ จึงอาสาจะออกไปดูข้างนอก แต่เขาก็ไม่เจออะไรเลย ก่อนจะกลับเข้ามาและทั้งคู่ก็ได้สวีทกัน ต่อมาในตอนเช้า เจนนี่เธอตื่นขึ้นและได้พบว่าอาหารที่เธอเตรียมมามันเริ่มเสียแล้ว ทั้งสองจึงจะเข้าเมืองเพื่อไปซื้ออาหาร แต่แล้วในขณะที่สตีฟกำลังถอยรถ ล้อก็ได้เหยียบเข้ากับขวดที่กลุ่มเด็กได้วางเอาไว้จนยางรั่ว เขาโมโหมาก แต่ก็ยังโชคดีครับ ที่เขายังมียางอะไหล่ หลังจากเปลี่ยนเสร็จ ทั้งสองก็ขับรถเข้าไปในเมือง พอมาถึงพวกเขาก็จะเข้ากับกลุ่มเด็กที่กำลังปั่นจักรยาน แถมพวกมันยังแซวสตีฟว่ายางรถเป็นยังไงบ้าง และสตีฟก็เริ่มหัวร้อนขึ้น เขาได้ขับรถไล่ตามเด็กพวกนั้นไป แต่ก็ตามไปไม่ได้เพราะทางมันแคบ ซึ่งเจนนี่ก็บอกกับแฟนของเธอว่าอย่าไปยุ่งกับเด็กพวกนี้เลย ทั้งคู่จึงขับรถไปกินอาหารเช้าที่ร้านแห่งหนึ่ง สตีฟที่อยากรู้ว่าเด็กพวกนั้นคือใคร เขาจึงถามพนักงานว่ารู้จักเด็กที่ปั่นจักรยานพวกนี้ไหม พวกเขาสร้างปัญหาให้กับพวกเรา แต่พนักงานคนนั้นกลับทำสีหน้าไม่พอใจใส่สตีฟ พร้อมกับบอกว่าเด็กพวกนั้นไม่ใช่ลูกของเธอ หลังจากทานข้าวเสร็จ ทั้งคู่ก็ขับรถไปที่ทะเลสาบ ระหว่างทาง สตีฟได้สังเกตเห็นรถจักรยานของกลุ่มเด็ก เขาจึงตัดสินใจจอดรถเพื่อจะลงไปคุยกับพ่อแม่ของพวกมัน เจนนี่ก็พยายามห้าม แต่สตีฟก็ไม่ฟัง เพราะเขาจะคุยกับพ่อแม่ของเด็กให้ได้ ซึ่งบ้านที่เขาเข้ามาก็คือบ้านของเบรต ขณะนั้นพ่อของเบรตที่ออกไปข้างนอกก็จะขับรถกลับมา เมื่อเห็นว่ามีรถจอดขวางทางเข้า เขาก็ตะโกนด่า ทำให้เจนนี่ต้องรีบขยับรถ ส่วนสตีฟเขาพบว่าภายในบ้านมีร่องรอยการใช้ความรุนแรง แถมพ่อของเบสยังโวยวายเสียงดัง ทำให้เขาต้องรีบหนีออกมาทางหน้าต่าง และบอกกับเจนนี่ว่าเรากลับไปสนุกกับวันหยุดของเราดีกว่า พอมาถึงทั้งสองก็ได้ไปเล่นน้ำด้วยความสนุก วินาทีนี้มันทำให้พวกเขามีความสุขเป็นอย่างมาก พอกลับไปบนฝั่ง ขณะที่สตีฟกำลังเตรียมแหวนเพื่อจะขอเธอแต่งงาน เจนนี่ก็ได้พูดขึ้นมาว่ากระเป๋าที่ใส่มือถือและกุญแจรถได้หายไป สตีฟจึงเก็บแหวนเอาไว้ เมื่อเดินไปที่รถทั้งสองก็พบว่ามันได้หายไปแล้ว ซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้สตีฟเริ่มรู้สึกทนไม่ไหวกับสิ่งที่เด็กพวกนั้นทำ เขาจึงพาเจนนี่ออกเดินเท้าเข้าไปในเมือง ขณะที่กำลังเดินอยู่จู่ๆกลุ่มเด็กที่เอารถไปก็ขับพุ่งเข้ามาจะชนพวกเขาแต่ทั้งสองก็ได้หลบทันเลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ หลังจากที่กลุ่มเด็กได้จากไปแล้วพวกเขาจึงออกเดินทางต่อจนค่ำขณะนั้นทั้งคู่ได้เห็นแสงไฟในป่าเมื่อเดินไปถึงทั้งสองก็พบว่าเป็นกลุ่มเด็ก สตีฟก็ไม่รอช้าถามหารถของเขาเบรตก็บอกว่ารถไม่ได้อยู่ที่พวกเราจู่ๆเสียงโทรศัพท์ของสตีฟที่เบรตเอาไปก็ดังขึ้นทำให้สตีฟรู้ว่าเป็นโทรศัพท์ของเขาเขาจึงเดินเข้าไปเพื่อจะเอาคืนเจนนี่ก็พยายามชวนแฟนของเธอกลับแต่สตีฟเขาไม่ฟังอะไรเขาใช้กำลังเข้าแย่งมือถือจนเกิดการปะทะกันขึ้น เพื่อนของเบสจึงหยิบเอามีดจะแทงใส่เขาขณะนั้นหมาของเบสก็ได้วิ่งเข้ามาทำให้พวกเขาพลาดท่าพอมีดได้เสียบเข้าที่คอหมาจนตาย เบรตรู้สึกโกรธมากเขาจึงปากุญแจรถให้และพวกเด็กก็ดูเหมือนจะแค้นพวกเขามากทั้งสองจึงรีบวิ่งกลับไปที่รถก่อนจะสตาร์ทแล้วขับหนีแต่แล้วความซวยก็ได้เกิดขึ้นเพราะรถของพวกเขาติดหล่มขับไปต่อไม่ได้เบรตจึงสั่งให้คนอื่นตามไปจับตัวทั้งสองมาเมื่อวิ่งมาถึงพวกมันก็ได้เอาก้อนหินปาใส่รถของพวกเขาจนกระจกแตกแถมยังทุบไฟหน้ารถทั้งสองข้างสตีฟก็ได้เร่งเครื่องและหนีออกมาได้ แต่ด้วยความมืดทำให้เขามองไม่เห็นทางจนรถได้พุ่งชนเข้ากับต้นไม้และสตีฟก็ถูกกิ่งไม้ดันเอาไว้ขยับตัวไม่ได้ เขาจึงบอกให้เจนนี่หนีไปตามคนมาช่วยซึ่งเธอก็ดูเหมือนจะเป็นห่วงเขามากแต่ด้วยความที่ไม่มีทางเลือกเลยยอมทำตามส่วนพวกกลุ่มเด็กเมื่อตามมาเจอสตีฟมันก็ได้เข้ามาจับตัวเขา ด้วยความกลัวเจนนี่ที่วิ่งหนีมาเธอได้ซ่อนตัวจนถึงเช้าก่อนจะเดินกลับไปที่รถเพราะเป็นห่วงแฟนของเธอแต่พอมาถึงเธอก็พบว่าเขาได้หายตัวไปแล้วเจนนี่จึงตามรอยเลือดบนพื้นไปจนเจอเข้ากับสตีฟที่กำลังถูกพวกมันจับมัดเอาไว้ทำให้เธอรู้สึกตกใจมาก สตีฟที่โดนจับเขาได้ร้องขอชีวิตว่าจะปล่อยเขาไปเขาจะไม่บอกตำรวจแต่เบสเขาไม่สนใจเพราะคำพูดของสตีฟยิ่งทำให้เขาโมโหจึงใช้โซ่รัดเข้าที่คอแต่แฮร์รี่ก็เข้ามาห้ามไว้และบอกเบสให้ใจเย็นแต่เบสก็บอกว่าถ้ามันหนีไปได้มันก็จะแจ้งตำรวจและพวกเราก็จะซวย แฮร์รี่ก็ตอบกลับคนที่ซวยคงไม่ใช่เขาแน่เพราะเขายังไม่ได้ทำอะไรสตีฟเลยเบรตจึงเอามีดขึ้นมาและสั่งให้แฮร์รี่เอาไปแทงสตีฟไม่งั้นคนที่โดนแทงจะเป็นนายทำให้แฮร์รี่ไม่มีทางเลือกเขาจึงยอมทำตามที่เบสสั่งโดยมีเพจเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อใช้เป็นหลักฐานว่าคนอื่นก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้และคนต่อไปก็คือมาร์ค ริกกี้ และคูเปอร์ซึ่งเขาเด็กที่สุดในกลุ่มและดูเหมือนคูเปอร์จะไม่กล้าทำแต่เขาก็ถูกเบสบังคับ เจนนี่ที่เห็นว่าแฟนของเธอถูกทำร้ายเธอจึงเบี่ยงเบนความสนใจโดยการเอาโทรศัพท์มาเชื่อมต่อบลูทูธเข้าไปที่เครื่องของสตีฟทำให้พวกมันรู้ว่าเธออยู่แถวนี้ สตีฟจึงได้ตะโกนบอกให้เธอวิ่งหนี พวกเด็กจึงตามล่าเธอไปเจนนี่เธอวิ่งหนีไปจนถึงเขตก่อสร้างที่มีห้องพักคนงานเธอจึงไม่รอช้ารีบไปที่นั่นเพื่อขอความช่วยเหลือพอมาถึงเธอก็พบว่าไม่มีคนอยู่แถมประตูก็ยังถูกล็อกเอาไว้และเธอก็สังเกตเห็นวิทยุสื่อสารจึงพยายามเอาไม้เขี่ยออกมาแต่เธอก็ดันทำมันตกจนพังขณะนั้นกลุ่มเด็กก็ตามเธอมาทันเบรตที่คิดว่าเธออยู่ที่นี่เขาจึงบอกให้ริกกี้กลับไปเฝ้าสตีฟเอาไว้ทั้งหมดก็พากันล้อมที่พักก่อนจะพังประตูเข้าไปแต่พวกมันก็ไม่เจอตัวเธอเพราะเจนนี่ได้แอบขึ้นไปบนหลังคา ด้านสตีฟเมื่อเห็นว่าเด็กพวกนั้นไม่อยู่แล้วเขาจึงพยายามแก้มัดก่อนจะรีบไปที่รถเพื่อเอากล่องปฐมพยาบาลซึ่งริกกี้ที่กลับมาเขาไม่เจอตัวสตีฟจึงโทรไปบอกเบรตแต่แล้วในขณะที่สตีฟกำลังเปิดท้ายรถสัญญาณการขโมยก็ดังขึ้นทำให้พวกมันรู้ตำแหน่งของเขาเขาจึงรีบไปจากที่นั่น ขณะที่กำลังหนีก็มีเสียงคนกำลังตามมาสตีฟจึงดักรอก่อนจะใช้ประแจที่หยิบมาด้วยฟาดใส่แต่ก็โชคดีครับที่เขาฟาดไม่โดนเพราะคนที่วิ่งมาก็คือเจนนี่เธอจึงรีบประคองตัวเขาและหนีไปจนถึงกระท่อมหลังหนึ่งที่อยู่ริมทะเลสาบ จากนั้นเธอก็ทำแผลให้สตีฟแต่แผลของเขามันลึกเกินไป เธอจึงทำได้แค่เพียงกดแผลเอาไว้ในขณะที่สตีฟกำลังจะช็อกเพราะเสียเลือดมากเจนนี่ก็เห็นแหวนที่เขากำลังจะขอเธอแต่งงานเขาบอกเธอว่าจะพาไปฮันนีมูนที่แอฟริกา ขณะนั้นพวกเด็กก็ตามมาจนถึงกระท่อมเจนนี่จึงพาแฟนของเธอลงไปแอบข้างล่างเมื่อกลุ่มเด็กไม่เจอพวกเขาก็เลยพากันไปตามหาที่อื่น หลังจากที่พวกมันเดินจากไปแล้วเจนนี่ก็รีบพาสตีฟไปซ่อนในป่าเพราะตอนนี้เขาเดินไม่ไหวและกำลังจะหมดสติ เธอหยิบเอาแหวนมาสวมที่นิ้วพร้อมกับบอกว่าเธอตกลงที่จะแต่งงานกับเขาและขอให้สตีฟเข้มแข็งเอาไว้จนกว่าเธอจะกลับมาจากนั้นเธอก็วิ่งไปตามแนวเสาไฟฟ้าแรงสูงเพราะมันจะนำทางเข้าไปในเมืองเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ความซวยก็ได้เกิดขึ้นเพราะในขณะที่เธอวิ่งเจนนี่ก็ได้เหยียบเข้ากับเศษเหล็กจนทะลุเท้าทำให้เธอร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดจนพวกกลุ่มเด็กได้ยินเสียงและรีบตามเธอมา เจนนี่เธอก็รีบซ่อนตัวก่อนจะพยายามดึงเหล็กออกซึ่งฉากนี้เธอทรมานเป็นอย่างมากพอเอาออกได้เธอก็ได้เจอเข้ากับอดัมเด็กที่เจนนี่เจอตอนต้นเรื่องนั่นแหละครับอดัมจึงอาสาจะช่วยเธอออกไปจากป่าก่อนจะบอกให้เธอรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวแม่ของเขาจะมารับ นางเอกก็เริ่มเห็นถึงความผิดปกติเธอจึงขอใช้โทรศัพท์เพื่อโทรแจ้งตำรวจแต่อดัมก็ไม่ยอมให้ขณะที่เธอเข้าไปแย่งกลุ่มของเบสก็ตามมาทันเพราะอดัมเขาอยากเข้ากลุ่มด้วยจึงส่งข้อความไปบอกและมาร์คก็แอบเข้าไปทางด้านหลังก่อนจะทุบหัวของเธอจนสลบพอฟื้นขึ้นก็พบว่าเธอถูกมัดไว้กับสตีฟซึ่งตอนนี้เขาได้เสียชีวิตไปแล้วทำให้เจนนี่รู้สึกเสียใจมากเบรตจึงสั่งให้คนอื่นเอาน้ำมันไปราดใส่ทั้งสองเพื่อจะเผาเธอไปพร้อมกับร่างของสตีฟ แฮร์รี่ก็บอกกับเบรตว่าเธอยังไม่ตายเราทำแบบนี้ไม่ได้เบรตจึงบอกว่าเพจเธอได้ถ่ายคลิปทุกคนเอาไว้เราถอยกลับไม่ได้แล้วเขาบอกให้อดัมเป็นคนจุดไฟถ้ายังอยากเข้ากลุ่ม ด้วยความที่ไม่มีทางเลือกแถมยังโดนขู่ทำให้อดัมต้องยอมทำพอจุดไฟเบธก็ได้หัวเราะออกมาด้วยความสนุกแต่ไฟมันไหม้ฝั่งของสตีฟก่อนทำให้เชือกที่มัดอยู่ขาดออกเธอจึงรีบลุกขึ้นก่อนจะเตะถังน้ำมันจนล้มพร้อมกับจุดไฟขวางเอาไว้จากนั้นเธอก็วิ่งหนี เบรตจึงจับตัวอดัมเขาบอกให้เธอกลับมาไม่เช่นนั้นเขาจะเผาเด็กคนนี้แต่เจนนี่เธอก็ไม่สนใจครับก่อนที่เบสจะลงมือเผา เมื่อหนีออกมาได้เจนนี่ก็เจอเข้ากับป้ายซึ่งมีแผนที่และสมุดเล่มหนึ่ง เธอจึงทุบเอาแผนที่และเขียนบันทึกขอความช่วยเหลือเอาไว้ขณะนั้นก็มีเสียงของเบสตามเธอมาเจนนี่จึงเข้าไปหลบในถังขยะซึ่งข้างในก็เต็มไปด้วยขยะที่กำลังเน่าพอเบสตามมาเขาได้เจอข้อความจึงหยิบเอาไปทิ้งในถังขยะและด้วยความเหม็นทำให้เขาไม่ได้เช็คดูว่าเธอหลบอยู่ข้างในเมื่อพวกมันเดินจากไปแล้วเจนนี่ก็รีบออกมาก่อนจะหยิบเอาเศษกระจกมาพันใส่กับผ้าเพื่อใช้เป็นอาวุธขณะนั้นคูเปอร์ก็ผ่านมาเจอด้วยความสงสารเขาจึงจะเข้าไปช่วยเหลือแต่เจนนี่เธอไม่รู้เลยแทงเข้าที่คอของเขาแต่พอเธอทราบว่าคูเปอร์จะเข้ามาช่วยเธอก็ถึงกับร้องไห้ และเวลาก็ผ่านไปจนค่ำกลุ่มเด็กก็มาเจอเข้ากับศพของคูเปอร์แฮร์รี่เขาเสียใจมากที่เพื่อนของเขาตายก่อนจะต่อว่าเบรตที่เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นก็เพราะนายและเขาจะไม่ยุ่งกับเรื่องนี้แล้ว ขณะที่แฮร์รี่กำลังจะโทรไปบอกพ่อแม่เบรตก็ได้เข้ามาทำร้ายจนเสียชีวิตส่วนเพจที่ยืนดูเธอเริ่มกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นจึงได้วิ่งหนีไปด้านเจนนี่เธอวิ่งมาจนถึงรั้วของเขตก่อสร้างซึ่งมีรถคันหนึ่งกำลังขับมาเธอจึงวิ่งตัดหน้าไปขอความช่วยเหลือชายเจ้าของรถจึงพาเธอไปจากที่นั่นเขาถามเธอถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเจนนี่ก็เล่าให้ฟังแต่ทางที่ชายคนนี้พาเธอมามันไม่ใช่ทางออกจากป่าเธอจึงถามเขาว่ามาทางนี้ทำไมเขาจึงบอกว่ามาตามหาน้องชายซึ่งน้องชายของเขาก็คือริกกี้นั่นแหละครับเมื่อขับไปเจอน้องชายแล้วเขาจึงลงไปหานางเอกเลยตัดสินใจขโมยรถแล้วขับหนีระหว่างทางเธอได้เจอเข้ากับเพจที่กำลังวิ่งหนีมาด้วยความแค้นเจนนี่ก็ได้พุ่งชนจนเพจเสียชีวิต แต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นพอเธอเข้าไปถึงเมืองกลับมีรถคันหนึ่งตัดหน้าทำให้เธอเสียหลักพุ่งเข้าไปในบ้านที่กำลังจัดงานปาร์ตี้เจนนี่จึงเข้าไปขอความช่วยเหลือก่อนที่เธอจะสลบไป พอฟื้นขึ้นเธอก็พบว่าพวกเขาได้พาเธอเข้ามาปฐมพยาบาลภายในบ้านทุกคนก็ได้ถามเธอว่ามันเกิดอะไรขึ้นและพวกเขาก็บอกว่าจะแจ้งตำรวจให้ขณะนั้นเจนนี่ก็ได้เหลือบไปเห็นรูปของเบรตทำให้เธอรู้ว่าบ้านหลังนี้ก็คือบ้านของเขาแถมคนที่อยู่ในงานปาร์ตี้ก็เป็นพ่อแม่ของกลุ่มเด็ก ขณะนั้นก็มีสายโทรเข้ามาและดูเหมือนพวกเขาจะตกใจมากเจนนี่จึงขอตัวไปเข้าห้องน้ำเพื่อจะหาทางหนีแต่ข้างในก็ไม่มีทางที่เธอจะหนีได้จู่ๆพ่อของเบสก็พังประตูเข้ามาเพราะตอนนี้ทุกคนรู้ว่านางเอกฆ่าลูกของพวกเขา เธอก็ได้พยายามอธิบายว่าที่เบธพูดเป็นเรื่องโกหก แต่พ่อของเบธก็ไม่เชื่อ เขาได้เข้าไปล็อกคอเธอไว้ ซึ่งพ่อของเพจก็ได้บอกกับเขาว่าเราน่าจะให้ตำรวจจัดการเอง แต่พ่อของเบธก็ไม่ฟัง เขาพูดโน้มน้าวคนอื่น ก่อนที่ทุกคนจะลากเธอเข้าไปในห้องน้ำพร้อมกับเสียงกรีดร้องของเจนนี่ ส่วนเบธก็กลับขึ้นไปที่ห้อง เขาได้ลบคลิปทั้งหมดที่ถ่ายเอาไว้ และหนังก็ได้จบไป หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดแปด คะแนน และ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากเว็บมะเขือเน่า อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ว่าคุณชอบอะไรในหนังเรื่องนี้ ถ้าชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วเจอกันครับ